สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ใครได้โชคจากแนวทางหวยลาวพัฒนาบ้างครับ เข้าตัวเจาะสามหนึ่งนะครับแอดก็ขอยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้แอดชื่นใจหน่อยนะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับ ก็ หลุดมาสองวันนะครับ แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ อาทิตย์นี้นะครับ มีรอบชดเชยนะครับ เพิ่มมาหนึ่งวันนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ และรอบปกติวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับ แอดจะลงแนวทาง ตามวันที่ผลออกนะครับ อย่างเช่น วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ แต่ผลออก วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็ไม่งงกันนะครับ ไปรับชมแนวทางในวิดีโอเลยนะครับ เรามาดูผล หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสาม มาก่อนนะครับ เลขเด่นนะครับ แอดให้ สาม แล้วก็สอง แล้วก็ ฟันให้นะครับ วิ่งรูดสามนะครับ ถ้าใครสายวิ่งสายลูกก็ได้รับโชคนะครับ ส่วนเลข เจาะนะครับ ก็นี่เลยครับ เมื่อวานเนาะเข้ามา เต็มๆเลยนะครับ ผลออก สี่หนึ่งสาม นะครับ และเลขล่าง แปดสี่ เนาะ น่าจะมา แปดสาม นะ ไม่งั้นได้เด้งเลยนะครับ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ส่วน ผลหุ้นดาวโจนส์นะครับ แอดให้เลขเด่น สี่ แล้วก็แปด นะครับ ผลออกมานะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ทับสองเจ็ด ก็ หลุดไปนะครับ ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ น่าจะมา สองแปด นะครับ เฉียดไปหนึ่งแต้มนะครับ คืนนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนารอบชดเชยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ เลขเด่นนะครับ แอดก็ยังชอบ สาม กับสอง อยู่นะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใด ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ เพราะว่า มันก็เป็นเลขเด่นที่ อะไรนะ ออกบนไปบนมาอยู่นะครับ เรามาดูตัว ฟันเจาะสามกันครับ ตัวแรกเลยนะครับ ให้เป็น สามแปด นะครับ สามสี่ สาม เจ็ด สาม ศูนย์ เห็นกันชัดเจนนะครับ มาดูตัวฟันเจาะสองกันบ้างนะครับ ตัวฟันเจาะสองนะครับแอดวางให้เป็น สองสี่นะครับ สองศูนย์ สองเจ็ด และ สองสามนะครับ ครับ เรามาดูสามตัวกันบ้างครับ ผมให้เป็น ตัวเดิมนะครับ สองสามศูนย์นะครับ และ สองสามเจ็ด ถ้าชอบก็ตามเด้อ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเด้อครับ มาดูเลข กันกันบ้างครับ แอดให้เป็น นะไม่ไวไปเนาะ สามหนึ่งนะครับแล้วก็ สองหนึ่ง แอดฟันให้สามนะครับ แอดก็ยังชอบสามอยู่นะ ถ้าใครชอบสองก็ วิ่งรูดสองแทนได้นะครับ ส่วนฟันเจาะก็ แอดก็ยังให้เป็นตัวเดิมนะครับ ว่าเป็น ตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ของหวยลาวพัฒนานะครับ โอเคนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดีรับทรัพย์รวยนะครับไปรับชม หุ้นดาวโจนส์กันต่อครับ แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับ ช่วงนี้ก็หลุดมาสองวันแล้วนะครับก็ งดเสี่ยงโชคไปก่อนก็ได้นะครับจดไว้ดูเล่นๆนะครับให้แนวทางเข้ามาก่อนค่อยเสี่ยงโชคก็ได้นะครับ เลขเด่นนะครับแอดวางให้ สอง กับศูนย์นะครับ ตัวฟันเจาะนะครับ ให้เป็น สองสี่ นะครับ สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะครับ ตัวฟันเจาะศูนย์ ผมให้เป็น สี่ศูนย์นะครับ หกศูนย์ ห้าศูนย์ และแปดศูนย์นะครับ เลขสามตัวนะครับ เอาดาวโจนส์รอบนี้แอดวางสามตัวด้วยนะ ผมให้เป็น นี่ละกันเจ็ด สองสี่นะครับ สี่สองแปดนะครับ แล้วก็ชุดกันนะครับ ผมให้ เจ็ดแปด กับ เจ็ดหกนะครับ ดาวโจนส์นะครับแอดฟันให้ สองนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ แต่แนวทางก็หลุดมาสองวันแล้วนะ ก็จดเล่นๆดูไปก่อนนะครับ ตัวฟันเจาะนะครับ แอดให้เป็น สองสี่ สองแปด และหกศูนย์นะครับ และขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ รับทรัพย์รวยนะครับ ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ